รู้จักผมพูดคุยกับผมติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ค่
ครับ
พบกันเช่นเคยนะครับ
ะ
กับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงในช่วงเปิดเลขฝันให้โชคครับ
รู้ลึกรู้จริงแม่นยำค่ะ
กับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับเรียกว่ารายการนี้เป็นรายการน้องใหม่เลย
อืม
อืม
ที่เราได้ใช้ประสบการณ์ตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ
ครับ
ได้มาพัฒนาคอนเทนต์ใหม่ๆให้กับทุกท่านนะครับเรียกว่ารายการที่เกี่ยวข้องกับความฝันเนี่ย
อืม
มีความสำคัญมาก
อืม
นะเนื่องจากว่าความฝันเนี่ยเรียกว่าเป็นจุดเชื่อมต่อนะสมมติถ้าพวกเราเนี่ยไม่เคยที่จะฝึกธรรมะฝึกสมาธิ
อืม
ค่ะ
การที่โลกทิพย์จะติดต่อกับเราได้มีช่องทางเดียวเลย
และ
คือความฝันนี่แหละ
ความฝัน
อ๋อ บางคน
อ่าเพราะ ความฝันเนี่ยบางครั้งเป็นการหยั่งรู้อนาคตบางครั้งเป็นเรื่องของเอ่อการล่วงรู้มิติอีกมิติหนึ่ง
อืม
อือฮึ
เพราะบางทีคือในในพุทธศาสนาก็บอกไว้ว่าการทำสมาธิมีท่ายืนเดินนั่งนอน
ครับ
หนึ่งในนั้นคือการนอนนี่แหละจังหวะที่เรากำลังจะหลับจะหลับจะหลับเนี่ยคลื่นของสมองเนี่ยครับจะมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงตามสภาวะทางวิทยาศาสตร์เลยสภาวะเบต้าสภาวะอัลฟาสภาวะนู้นนี้มันจะมีอยู่ช่วงช่วงหนึ่งเรียกว่าเป็นสมาธิระดับฌาน
อืม
ฉะนั้นบางคนเนี่ยคิดว่าฝันเลอะเทอะ
ค่ะ
แต่จริงๆไม่ใช่นะมันเป็นลางบอกเหตุได้เป็นการล่วงรู้อนาคตได้และเป็นการเชื่อมต่อกับโลกทิพย์ได้
อือฮึ
มันขนาดนี้เลยฉะนั้นในเรื่องของความฝันเราจึงมาทำเป็นรายการให้ทุกท่านได้นำไปเป็นแหล่งความรู้นะมาสืบค้นข้อมูลนำไปเป็นแหล่งความรู้ได้เลยแล้วก็สามารถแปลความเป็นตัวเลขนำไปเสี่ยงโชคได้ด้วยนะ
บางคนความฝันทำให้รวยได้
ครับ
อืม
บางคนความฝันทำให้พลิกชีวิตได้
อ่าเป็นอย่างนั้นเลย
อย่างนั้นเลยนะคะ
เราเลยทำรายการนี้ขึ้นมานะครับอ้าววันนี้มีความฝันอะไรครับที่น่าสนใจ
ครับ และความฝันในวันนี้นะครับ ก็คือฝันว่างูรัดครับผมซึ่งหลายท่านที่เคย
ค่ะ
งูรัด
ฝันอืม เป็นความฝันที่แบบยอดฮิตมากสำหรับคนที่ยังโสด
ม
อ่ะแบงค์เคยฝันไหมแบบนี้
อยู่อ่า ไม่เคยครับ
อาจารย์เคยได้ยินว่ามันจะมีเนื้อคู่เหรอ
ใช่ครับคนใครนะครับที่ฝันว่างูรัดนะครับ
อืม
จะได้พบคู่แบบกระทันหันครับผม
รัดขนาดไหนอะรัดมือรัดแขนรัดตัว
อ๋อ
รัดตัวเลยนี่แหละครับ
รัดขา ถ้ารัดรัดนิ้วอะได้ไหมได้คู่ไหม
อาจจะเจอเฉียดๆนะฮะ
เฉียดเฉียดเลย
อันนี้มีวิธีเขาบอกว่านะคะ
เออ
ถ้าคนที่เชื่อในเรื่องเนื้อคู่นะคะเขาบอกว่าผู้หญิงถ้าเป็นผู้หญิงฝันนะ
อ่า
สมมุติว่าสมัยก่อนเนี่ยเราจะฝันบ่อยมากสังเกตนะว่าทุกคนต้องมีความฝันคือโดนงูรัด
อืม อืม อืม
ครับ
อืม
หนึ่งให้แยกนะคะ รัดแค่ระหว่างเอวขึ้นไปถึงข้างบน
อ๋อเป็นอย่างนี้เลยนะ
อ่านี่เขาแยกกันอย่างนี้เลย
อืม
อ๋อโอเค
นะอาจารย์ แยกเลยนะ แยกออกไปเลยว่างูหนึ่งตัวในความฝันเราเนี่ยนะคะรัดเนี่ย
อืม อืมอืมอืม
ถ้าเราสังเกตดูว่ารัดในช่วงในร่างกายของเราเนี่ยในช่วงระหว่างตรงไหนนะคะ
ครับ
ถ้าเอวขึ้นไปจนถึงข้างบน
หัว
แสดงว่าเนื้อคู่หรือคนที่เราเจอเนี่ย จะเป็นคนที่มีฐานะดีกว่าเรา
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เ
อื ม
อายุมากกว่าหรือเปล่าครับ
อง
อันนี้อายุไม่บอกแต่เขาบอกเฉพาะฐานะ
อ๋อคือคือถ้าตั้งแต่เอวขึ้นไปถึงหัว
มี
ใช่
แปลว่ามีฐานะที่ดีกว่าเรา
ฐานะ
ใช่ แล้วก็ถ้าจากเอวลงไปถึงข้างล่างแสดงว่าเขามีฐานะต่ำต้อยกว่าเรา
อ๋
อืม
เราเลือกได้เลยว่าคนนี้จะผ่านหรือไม่ผ่าน
อ ขนาดนั้นเลยนะ
ขนาดนั้นเลยนะ
กี่วันถึงจะเจอ
นอกจาก นอกจากความฝันนี่นะจะ
อืม
สามารถบอกบอกเลขโชคลาภให้เราได้แล้วนะ
อืมอืมอืม
แล้วก็เรื่องในเรื่องดวงของเราแล้วเนี่ยนะ
อืม
ยังสามารถบอกว่าเราจะคบต่อหรือไม่คบต่อด้วย
ขนาดนั้นเลยนะ
ขนาดนั้นเลย อันนี้คือความฝัน
แล้วหลังจากฝันแล้วกี่วันเจอ
กี่วันเจอน่าจะไม่เกินเจ็ดวันนะอาจารย์
ไม่เกินเจ็ดวันเลย
ครับ
ใช่
นะโอ้โห
เขาบอกว่าถ้าฝันแบบนี้เจอจริงไหมจริงร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็มีหลายท่านที่ฝันมา
แต่ว่าจะใช่เนื้อคู่หรือเปล่านั่นแหละ
ฝันมาแล้วก็มาเล่าให้ฟังว่ามีเนื้อคู่
ใช่
มีเจอเนื้อคู่กัน
อ่าเห็นไหม
อืมอืม
บ้าง
เหมือนเหมือนเวลาคนเราจะเจอเนื้อคู่เงี้ย
โอ้โห
บางคนบอก อ่าเดี๋ยวพอไปเจอกำไรข้อมือ อันนั้นก็อีกเรื่องนึง
อืม
แต่ถ้าเป็นความฝันว่าฝันเห็นงูเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ เดี๋ยวท่านที่เข้ามาดูนะครับก็ติดตามคลิปไปเรื่อยๆเพราะจะมีทุกแบบเลยสมมติอันนี้งูรัดใช่ไหม
อืม ค่ะ อ่างูรัดบางคนบอกว่างูงูรัดนิ้ว
เดี๋ยวมีงูกัด เดี๋ยวมีงูฉกเดี๋ยวมีอะไรอย่างเงี้ยอ่าโอเค
อ่าใช่ บางคนบอกว่ามันมันมีงูรัดเนี่ยมันมันแยกมันแยกหลาย
มันมีหลายชนิด
อ่า
ชนิดนะ
อ๋อ
ส่วนตอนนี้ใครที่ชมคลิปนี้อยู่นะครับฝันว่าอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาบอก
อืม ค่ะ
เอ่อพิมพ์กัน
บ้างนะครับ
ค่ะเอาตรงกับความ
มาได้เดี๋ยวเราจะให้เป็นความรู้
ตรงกับความฝันของท่านไหมแล้วตรงแล้วเนี่ยเจอหรือยัง
อืม
อ่า
ถ้าฝันเจอหรือยัง
เออ
ครับ
หรือว่าคบกันแค่เดือนสองเดือนแล้วก็เลิกอะไรอย่าง
อืม
ครับ
นี้นะ
และเปิดเลขฝันให้โชคในวันนี้สำหรับคนที่ฝันว่างูรัดตีเป็นเลขอะไรดีครับพี่หน่อย
ค่ะ อ่าสำหรับพี่หน่อยนะ วงการเขาเรียกว่าอะไรนะ ประสบการณ์
วงการความฝัน
ประสบการณ์ เออ
ประสบการณ์ความฝันที่ที่อยู่มานานแล้ว
ประสบการณ์สี่สิบปีเออ
พี่หน่อยเพราะว่าพี่หน่อยนอนบ่อยกว่าเพื่อนนะครับ
ก็ อ่า
เออ
เวลานอนทุกคนนะ สิ่งแรกเลยต้องมีความฝัน
เออ
แต่
ครับ
เออ
อยู่ที่ว่าใครจะจำได้หรือไม่ได้
เออไปฝันก่อนเลย
แต่ส่วนมากพี่หน่อยจะจำได้เป็นเรื่องเป็นราว
อืม
อืม
ฉะนั้นเนี่ยพอฝันปุ๊บเรามาตีเองด้วยความที่ว่าชอบอ่านหนังสือเกี่ยวกับความฝันเยอะ
อืม อืม
อืม
พอเราซื้อเราซื้อเราซื้อแล้วรู้สึกมันเข้าเยอะนะคะ
อืม
อืม
ถ้าฝันแบบนี้ เขาเรียกว่างูรัดนะ
อืม
ให้ห้าก่อนเลย
อืม
อือหื
อืม บางคนบอกว่าห้าทำไมต้องห้า
อ
อาจารย์คิดดูงูมันคล้องไปโค้งไปอย่างเงี้ยอาจจะเป็นแปด
อืม อืม
พี่หน่อยก็เลยตีเป็นห้าหกแปด
ห้าหกแปด
ห้าหกแปด
ค่ะ
สำหรับเลขฝันให้โชคของพี่หน่อยนะครับ
อืม ค่ะ
อ่างูรัดนะครับ
แล้ว แล้วอาจารย์นะครับ
อืม
อาจารย์ว่าต้องมีแปด
อ่า
แปด
อ่าต้องมีแปดแน่ๆถ้างูนะ
ค่ะ
งูรัดเนี่ยต้องมีแปด
อ่า น้องแบงค์อ่ะ
อ่าของผมคิดเหมือนอาจารย์เลยครับแปดแต่ว่าคนเนาะถ้าเป็นคนเป็นตัวเราก็คือหนึ่งครับแปด
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราไปตีความกันต่อไง
หนึ่ง
ค่ะ
อ่าพอมีงูเป็นแปดแล้วมันไปอยู่ส่วนไหนจังหวะไหน
อ่า
มันต้องดูด้วยนะ
หรือ ฝันประกอบกับอะไรอย่างเงี้ยต้องมาติดตามกัน
ค่ะ แต่บางคนฝันว่างูรัดนิ้ว อาจจะถูกติ้วหนึ่ง
<laughs> ติ้วหนึ่ง
อืม ติ้วหนึ่งนี่คือ
เพราะมันเล็กใช่ไหม
มันเล็กไง
ครับ
เออ
แต่ถ้างูรัดลำตัวนะอันเนี้ยร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม อืม
เออ เท่าที่
คู่แน่
สถานการณ์ประสบการณ์อย่างช่ำชอง
ๆได้คู่แล้วได้ตังค์ด้วย
อืม
ได้ตังค์ด้วยโชคด้วยนะ
เออ คือได้คู่ที่รวยมาไง
อ่า
อ่า
เออใช่ไหม
รับรองว่าเวลาที่ลำตัวเนี่ยมันคือเป็นส่วนที่ใหญ่ที่สุดในของร่างกายคนเรา
อืม
มันก็คือ
อืม
เวลาเจอเนื้อคู่ก็ต้องร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี
อ่า ครับ
อืม
แถมมีโชคก็ต้องได้เยอะๆ เน้นๆ อะไรอย่างนี้นะคะ
เออ
คือได้แน่ๆใช่ไหม
ได้แน่ๆ
อาจจะนั้นสรุปตัวเลขก็คือมี
ค่ะ
ห้าหกห้าแปด
แปดหนึ่งของผม
ขออีกตัวได้ไหมอาจารย์
แปดหนึ่งอ่า
ขอเพิ่ม เก้าห้า กับ หกห้า เข้ามาดีกว่า
เก้าห้าหกห้าเข้าไปด้วยเพราะงูก็เรียกว่าเป็นสัตว์มงคล
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะเพราะบางคนมองเป็นพญานาคพญานาคก็เป็นเจ้าแห่งโภคทรัพย์
ครับ
อ่ามีทรัพย์มากอย่างนี้นะ
อืม
อืม
อันนี้พญานาคก็จะงูเหมือนกันแต่ถ้าตีตีความฝันนะคะ
อืม
ต้องตีอีกไปอย่างหนึ่ง
อ๋อพญานาคอีกอีกเรื่องนึงโอ้โหงั้นเดี๋ยวต้องติดตามกันให้ได้วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับอย่าลืมมากดติดตามช่อง
ใช่ ค่ะ
YouTube อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมด้วยนะครับเมื่อท่านเข้ามาแล้วท่านไปกดที่ playlist นะครับแล้วจะมีรายการต่างๆในช่องของเราเนี่ยท่านเข้าไปดูได้ทุกเรื่องที่ท่านชอบเลยมีหมวดความรู้มีหมวดดวงมีหมวดโชคลาภนะครับและอย่าลืมไปกดติดตามช่องนะตรงที่เขียนว่าคำว่าติดตาม
อืม
อืม
ค่ะ
กดให้มันเขียนเป็นคำว่าติดตามแล้ว
ตามแล้ว
ไม่ใช่ติดตามแล้วได้แต่มองมันนะคะ
เออ เออมันต้องมีติดตามแล้วเสร็จแล้วมีรูปกระดิ่งขึ้นมาท่านกดกระดิ่งไปด้วย
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ